สวัสดีครับพี่น้องครับ จัดไปแบบด่วนๆครับ หลังจากที่มาฮอดบ่าย 3 โมงกว่าพี่น้องครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ในจอก็ประดับขึ้นแล้วครับ เอาลงมาพักผ่อนกินข้าวกันครับ 5 โมง 20 นาที ก็ถือว่าเฮ็ดเวลาได้ดีพอสมควรครับ อิหยังอะ
แจ่วบักม่วง
อื้อหือ แม่ขายก็กำลังตั้งร้านครับ อากาศมันดีครับ เฮ็ดงานได้ต่อเนื่องก็เลยเร็วเนี่ย ประมาณคล้ายๆนาเสือกครับ แต่ติดตรงที่ว่าสนามมันพื้นบ่เสมอกันครับ พื้นข้างหลังเป็นปูนแหน่น้อยหนึ่งครับ ก็เลยเฮ็ดให้การปรับระดับยากแหน่น้อยหนึ่ง แต่ก็ผ่านไปได้ครับ บ่เลี้ยว บ่มาแล้ว ฝามันหงายหลังซะนั่น บ่
เอารถมากเท่าไหร่อะ
โอ้
มาบ่ มา มาบ่
มา
กัดมาบ่ มา
โอ้ย ขอบบ่เคยนะหามเลย บ่ แนวหนึ่งคือไม่ได้บอก
ลงเลย ลงเลย
เพื่อได
ว่าแต่บอกแม่งเงิน มีข้อมูลไปได้แท้ แล้วพวกเจ้าของห่วงดังลงดินพุ่น อีโปมสิตายแล้วทั้งใจ คนบ่ได้ยิน
เอา
ปึ๊บปึ๊บ ถ้า 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ปล่อยเพิ่นเฮ็ดครึ่งชั่วโมง เอ้ย ชั่วโมงหนึ่ง แล้วกลับมาเฮ็ดอีก มื้อนี้ก็บ่เกินทุ่มครึ่งครับ ทุกระบบ จบแน่นอน นี่ครับ หม่องที่ว่ามันบ่เกิ่งกันนะ เป็นหลุม เป็นบ่อ แล้วก็เป็นพื้นปูนครับ นี่ข้างหลังเป็นพื้นปูนนะ จนบ่ได้ใส่ตีนเป็ด เพราะว่ามันสูงกว่าหมู่เขาหลายครับ สูงกว่าหมู่เขาหลายครับ ก็เลยต้องได้ถอด เพราะบ่ซั้นหมู่เขาได้ปรับสูงโพด ปรับสูงหลายมันอันตรายครับ บอส คือบ่มัดเชือกกันบอส บอสเอ้ย คือบ่มัดเชือก น้ำเต็มทุกถังบ่น้อย ท่อนกันไว้ไปเอาอีกก็ได้ด้วย น้ำเต็มเลย กับข้าวครัวกับบักม่วง FC ครับ
มาครับพี่น้องป้องไปกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆครับ
แซ่บอ่ะ
ม่วงผสม
หืม
ครับ ม่วงผสม ม่วงผสมไหม นี่ม่วงมันหรือนี่
แม่นแล้วเขียวเวยเนาะ
เอาม่วงดิบเนาะ
สวย โอ้ย จะว่าเขากันนะ หวานแล้วแต่ไหม แบบไหน ผมยัดไปแล้ววะ
เขียวเสวยเนาะสู มันก็บักม่วงมันเนาะ อันนั้นเขียวใหญ่ โอ้ จางเขียวเร็วอยู่อะ
น้องกินสุก
ฮะ
น้องกินสุก อยู่บ้าน อยู่หน้าผมมีน้ำดอกไม้เลย
อยู่ โอ้ย อยู่บ้านมีหม่องไหนนี่ก็บ่ไปเอามาเนาะ เดี๋ยว
ไม่ใช่เป่าอยู่นี่ เกี่ยวไว้
น้ำดอกไม้ส้มหลายก็เข็ดแข้วเนาะ พอมากินอันนี้ก็จางเจ้าแล้วอยู่แหละ
ก็ยังใจแข็ง เอาขี่มอไซค์สีฟ้าเจ๊ ข้าวเจ๊ เจ๊ดูแล
เอ๊ะ ของอันนี้เด้ ผอ. แล้วก็เป็น FC เฮาเนี่ย ต้นไม่เห็นเนาะ ม่วงแก้วอยู่หลัง นี่มองหลังจอนั่นน่ะ มีด้วยล่ะ ตอนไอ้ตั้งนั่งหน้าไอ้เหลียวไปเห็นสองสามหน่วย อากาศดีครับมื้อนี้ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ